นี่ครับเบสิก เร็วเร็วเร็วเรียงกลับมา กลับมากลับมาเออโอเคสวยกลับมาเอาบีเอ็มต่อ เอาต่อต่อเร็ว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  เอาไป ไปไป สวยกลับมาไหม เออ ใส่สลับขาเลยเออขวาซ้ายขวาซ้ายน้ำก็ได้เออ เอา สวยเอามาเร็วเร็ว คนละสองรอบ นี่ครับต้นข้าวครับนี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปใจเย็นไป มา อีก อีกนะเอาให้อ่าสวย อีกคนละรอบอ่าคนละรอบอ่า นี่ บี เอ็ม ครับนี่ครับเอ๊ะวันนี้นักกีฬาเราหายไป จะหายไปไส เอามามาเออ สวยสวยเออ ทางสั้น ทางสั้นเอาเอาเอาต้นเขาวันนี้เอาอีกรอบนึงเออ เออสวย นี่เอากลับมา ใจเย็นใจเย็นเออ เออนี่แหละคือเบสิกของมันเออ เอาเริ่ม สวยเออ เอาเริ่ม เร็วเร็วเร็ว เตะขวาเออไปเอา สวยเลยลบลบเอาใส่ สวยเออจังสั้นเออเลย เร็วเร็วให้ไว ไว ลบ เออเริ่ม สวยนี่ เอา เอาเชิญเล่นตามสบายครับนี้